ความสามารถ ในการที่แตกแล้วก็ทำให้เสียชีวิตโอกาสก็คง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะเสียชีวิต
เนี่ยอย่างที่อาจารย์ นายแพทย์สาธารณสุขนะครับเนี่ยสูงนะครับคราวนี้ไอ้ด้วย
หวังอย่างยิ่งว่า ถ้าเรื่องมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นน่ะตรงนี้อาจจะต้องค้นหาคนที่มีภาวะเสี่ยงที่เป็นอย่างนี้มาตรวจ ตรวจเจอแล้วเราก็จะได้ใส่
ยินกันทั่วไปว่าใส่สเตนต์เนี่ยนะครับมันจะทำให้การผ่าตัดเนี่ย คนไข้เนี่ยได้รับการบาดเจ็บจากการผ่าตัดเนี่ยน้อย นะครับก็เลยทำให้คนไข้เนี่ยฟื้นฟูสภาพร่างกายได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยเอาเรามาใช้เนี่ย มันก็จะใช้สามารถใช้กับคนไข้ที่มีโรคร่วมต่างๆเนี่ยที่ความเสี่ยงยิ่งสูงขึ้นไปอีกเช่นเป็นโรคหัวใจ เป็น โรคปอดอย่างเงี้ยซึ่งการจะไปดมยาสลบให้แบบว่าหลับลึกๆเลยที่จะสามารถทนต่อการผ่าตัดหรือว่าสภาวะความดันเลือดมันไม่สม่ำเสมออะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นความเสี่ยงที่มากถ้าใช้วิธีนี้เราก็จะสามารถ รักษากับกลุ่มคนไข้พวกนี้ได้ด้วยมันก็จะทำให้เป็น คนไข้ ที่ได้รับการผ่าตัด ด้วยวิธีนี้เนี่ยก็จะได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับ
ร้อยรายแล้วครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นตามโรงเรียนแพทย์ โดยทฤษฎีแล้วปลอดภัยกว่าผ่าตัดแบบดั้งเดิมเยอะพอสมควร เพราะเมื่อก่อนนี้ผ่าตัดต้องดมยาสลบอย่างที่อาจารย์หมอธเนศพูดแล้วว่ามันต้องดมยาค่อนข้างเยอะ แต่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดทีมงานพร้อมเนี่ยเราสามารถที่จะฉีดยาชาทำก็ได้ ไม่จำเป็นต้องดมยาคนไข้ให้สลบ หรือว่า ให้อยู่นิ่งๆนานๆครับ โรคแทรกซ้อนค่อนข้างเยอะ การใส่
แต่โอเคไอ้ไอ้ค่าสเตนต์เนี่ยไอ้ตัวตัวตัวเส้นเลือดเทียมที่เข้าไปใส่เนี่ยอาจจะแพงนิดนึงแต่สปสช.ก็จะกำหนดเป็นมาตรฐานไว้อะไรที่เป็นเรื่องที่ที่เป็นประโยชน์เนี่ยเขาก็จะกำหนดเป็นมาตรฐานเป็นราคาซึ่งก็สามารถจะทำให้ ให้พี่น้องประชาชนได้รับการดูแลที่ดีเพราะฉะนั้นรัฐบาลเองก็ก็ต้องการให้ประชาชนเนี่ยเราได้รับการดูแลที่ดีเสี่ยงน้อย เพราะฉะนั้นการลงทุนตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ถ้าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นเนี่ยคิดว่ารัฐบาลสนับสนุนอยู่แล้วครับในเรื่องเหล่านี้เพราะว่าเราคงทราบนะครับผ่าตัดหัวใจราคาหลายแสนบาทสิทธิของสปสช.ก็ยังได้พวกเราคงได้ยินนะที่มีโฆษณาอยู่ที่ว่าผ่าตัดหัวใจออกมาปกติถ้าไม่มีบัตร ของของสปสช.คือบัตรทองเนี่ยก็จะไม่ได้ผ่าตัดเลยนะแต่สมัยนี้จะทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
Endovascular aortic aneurysm repair.
เราดูปฏิบัติเสรี ซึ่งผมว่า แล้วก็มีสภาพอันหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับเพื่อจะดูแลกัน นะ ท่านคุณหมอทะเลทำไปเยอะนะช่วยชีวิตครับท่าน ผู้อำนวยใช้หลอดเลือดเทียมทั้งตัว นะอีกหน่อยเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยเราชักจะใกล้หุ่นยนต์ไปเรื่อยๆแล้ว